เต้นด้วยเต้นด้วยเต้นด้วยไม่
บ่ได้บ่ได้
ไม่รักไม่ต้องมา
รักไม่ต้อง
โอ้ย เอวไหม
มันต้องรูปใหม่เขาเขานิวจิ๋วเรา
เฮ้ยคอย นุก
เดี๋ยวขออนุญาตหันไปดูเอวนุกธนดลนะ
นิ้วก้อย
ไม่
ครับ
เขานิวจิ๋ว
ความความมึนนะครับ
เรานิ้ว
ความมึนน่ะ
นิ้ว
นิ้วนิ้วสะดือ
เออ
นิ้วที่เป็นในไต
โอ้นิ้ว
ความมึนของคนน่ะ
เออ นิ่งนิ่งนิ่งเอากุญแจรถเวฟมาพี่อยู่ก่อน
โอ้
ยางมากกับกวนโมโลด
ไปแล้วที่จับดักไปสิมา
ไม่ไม่
ไปกินน้ำต้อน
เวลาไม่มือว่างด้วย
ยางมากกับกวนโมโลด นี่ละธนดลคนโก้
อันนี้จะเป็นเพลงที่ผมได้ร้องในงาน battle นะฮะ
ขายบัตรขายบัตรขายบัตร
เย็น นุกไป
จะไปไหนไหม
battle เหรอวะ
มีมอเตอร์ไซค์ไหม
ลุกไป The Battle
สิงห์เรคคอร์ด
The Battle สิง
of
สิงห์เรค
of สิงเรคคอร์ด
เออ
อย่าเศร้า
คือมันจะมี
ลุกเอาเสียงไอเสียง
เออ
ลุกไป
นุกไป
The Battle
The Battle
Battle
Battle กูตีลูกได้ห่างซะเนาะ
of อย่าทำน้อง
เอ้ย
โอ้ย เอาอีหลีมึนแห้งเด้อแต่ละคนนะบอกเลย สุดยอดจริงๆกวนทุกวัน กวนดีครับ
หนาเม้นก็หอม
รังแกเด็กด้วยล่าสุดอ่ะ
ครับเจอกันนะครับผมนุกปาย
แต่หัวไปนะ
อะไรวะยิน นุกปายอะไรนะ
โอ้ย
ขายบัตรขายบัตร
ลุกไป
อืมนุกปาย
The Battle
The Battle
The Battle
อยากไปตีลงให้ห่างเลย
of
นุกปาย The Battle of
Sing
Sing Record
เอ
เมื่อกี้ผมขึ้นไปซ้อมเพลง
Record
อ
มามีนุกพี่มะขามแล้วก็พี่พี่แนท
ไม่ไม่
ไม่รักไม่ต้องมาแข่งไม่ต้องมา
เอาเลยพี่ไอล่ะ
เออด้วย
ว้า ยีนล่ะ
เออ
เอายินได้ลอง
แก้มนะ
เอาบอก
เดียวกัน
เฮ้ยสีสีดำครับ
ยินก็ไป เออ
เมื่อกี้ผมเราสีดำใช่ไหม
อีกอย่างอะ
เมื่อกี้ผมจับหัวหน้า
ย้ายทีมดีกว่า
อืม เมื่อกี้ผมจับหัวหน้าทีมสีขาวไปครับข้างบน
นั่น
ลอนดอนบอย
นั่น นั่น
ไปนางเหงาสองออกยุ่งจังล่ะ คือ
เดี๋ยวไปรังแกคนแก่สิ
ผมฝากบอกไปลายๆนะครับว่า คุณไม่มีทางชนะทีมสีดำของผมได้หรอกเพราะว่า
ว่า ไม่ทัน ได้หรอก
เนี่ย
ผมจับหัวหน้าคุณมาแล้ว
มาแล้วแล้วแล้ว
นั่น
คือ
แล้วแล้ว
พี่แต่ว่ายอมรับพี่ลอนดอนบอยนะเขาน่าจะภูมิใจในสีขาวมาก
ขาวมาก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 
นั่น
ขาวยันหัว
นั่น
เมื่อกี้นะไม่ได้ ไปละกู
โอเคครับขอบคุณครับ
มุกไม่ได้
หนักอกหนักใจ
มุกไม่ได้
ขอบคุณครับ ขายงานเรียบร้อยนะครับ ไปแล้วเราจะไป
เฮ้ย
วันที่ยี่สิบ
เราจะไปช่วยพี่บุ๋ม
แปด
สี่
ยี่สิบสี่นะครับ
เอาเอาฮอดเอาฮอดสิ้นเดือนเนาะ
มิถุนายนนี้
ยี่สิบสี่มิถุนายนนี้นะครับผมนุกไป
อีก เหลือเวลาอีก วันนี้ที่สอง
สองวัน
สองมือสองมือ
สองวัน
อีกเวลาอีกสองวันครับอันนี้ไม่ได้บอกให้พี่เขาซื้อบัตรนะบอกกูไปแกะเพลงกูยังไม่ได้เพลงเลย
ไปพี่นะ
โอ้ย
พี่เต๋พี่
มันจะดึก
เงือดแห้ง
มันจะเด้อ
พี่นุ๊กเดี๋ยวเดี๋ยวหนูปริ้นให้ใหม่ เขาจะเปลี่ยนบท
หนูเอาอันนี้กลับบ้านด้วย
พี่นันพี่นันไปแล้วเหรอ นันไปไหน พี่นันไปไหน
เอาเสื้อกลับบ้านด้วย
เด็กน้อยไป
ผมครับ
ครับลง
โรงเรียน
รอไป
story ให้หน่อยด้วย
ได้ได้
พี่นันไม่ไปเหรอ
ไม่ เด็กไปโรงเรียน
เอ้า อหย่างวะ
ที่เขาไม่เห็นคอเคสเลยเขาจะไล่ของมัว
โอเคครับ อย่าลืมนะครับ
ไปโรงเรียนไงเอาเลยไหม
เดี๋ยวผมจะไปบ้านนายห้างแล้วครับ ผมจะไปบ้านบอสผมแล้วนะครับบ๊ายบาย